การหย่ากับชาวต่างชาตินะครับ ถ้าเราเข้าใจวิธีการในการดำเนินการเนี่ย เรื่องพวกนี้มันจะเป็นเรื่องง่ายเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจหรือไม่รู้แม้แต่เพียงขั้นตอนเดียวเนี่ย จะทำให้เรื่องของคุณเกิดความยุ่งยาก จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวทนายกฤษดาจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ทีมงานทนายกฤษดานะครับ จะพามาพบกับหัวข้อที่ว่าขั้นตอนสำคัญนะครับ ในการฟ้องหย่าคู่สมรสชาวต่างชาตินะครับ การฟ้องหย่าคู่สมรสชาวต่างชาติเนี่ยมันไล่ความยุ่งยากไปตั้งแต่กระบวนการที่ว่า1นะครับจะส่งหมายยังไง 2 ฟ้องคดีได้หรือไม่นะครับ 3 การส่งหมายเนี่ยหากส่งไม่ได้จะมีวิธีการทำยังไงนะครับ 4 กฎหมาย ต่างประเทศที่อนุญาตหรือยอมให้หย่าได้เนี่ยจะค้นคว้าหรือหาจากไหนนะครับ เอกสารที่จะต้องเตรียมจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละเรื่องนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ปกติแล้วนะครับ การฟ้องหย่าคู่สมรสชาวต่างชาตินะครับ ในประเทศไทยนี่มีเป็นกระบวนการที่จะต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจในด้านข้อกฎหมายเกี่ยวกับการฟ้องหย่าและก็กฎหมายของประเทศของคู่สมรสนะครับ ซึ่งกระบวนการหย่าเนี่ยหากทำไปโดยมีประสิทธิภาพและถูกต้องนะครับ จะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ1นะครับหากท่านมีความประสงค์จะฟ้องหย่าคู่สมรสชาวต่างชาตินะครับ ทนายกฤษดาว่าแนะนำว่าจะต้องตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าการหย่าของท่านเนี่ยเป็นการหย่าประเภทไหน ซึ่งปกติแล้วนะครับ การหย่าโดยทั่วๆไปนะครับ การสิ้นสุดลงของการสมรสนะครับ ก็จะมีในส่วนของที่ว่า 1. การหย่าด้วยความยินยอมนะครับ 2. การหย่าด้วยคำพิพากษาของศาล ซึ่งการหย่าด้วยความยินยอมนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ จะต้องจูงมือกันนะครับ ไปจดทะเบียนหย่าที่สำนักงานเขตหรือสำนักงานอำเภอนะครับ มีพยาน2คน ส่วนการหย่าด้วยคำพิพากษาของศาลเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเหตุหย่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราไปดูว่า ปกติแล้วนะครับ เราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างที่จำเป็นนะครับ1ก็ทะเบียนสมรสฉบับจริงนะครับ2บัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางนะครับ3นะครับ หลักฐานเกี่ยวกับเหตุที่เรามาฟ้องหย่านะครับ4หลักฐานเกี่ยวกับทรัพย์สินในกรณีที่มีการฟ้องร้องเกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับ5ก็จะเป็นหนังสือมอบอำนาจใบแต่งตั้งทนาย แล้วก็คำแปลของเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเอกสารที่ต้องเตรียม ทนายกฤษดาแนะนำว่าหากท่านเตรียมไว้นะครับ มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับ หลักฐานหรือพยานหลักฐานทุกอย่างเนี่ยควรจะใส่เข้าไปให้มันชัดเจนเนื้อหาระบุรายละเอียด ข้อกฎหมายหย่าควรจะใส่หรือระบุเข้าไปนะครับ3เนี่ยหลังจากรวบรวมเอกสารเรียบร้อยแล้วก็สามารถเข้ามาปรึกษาทนายกฤษดาได้นะครับ โดยทนายกฤษดาก็จะตรวจสอบว่าอาจจะฟ้องคดีที่ไหนนะครับ อยู่กินกันที่ไหนเหตุแห่งการหย่ามีอะไร การส่งหมายหรือการดำเนินการเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่นะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับ หลังจากมีการยื่นฟ้องต่อศาลแล้วนะครับ เมื่อศาลตัดสินแล้วเนี่ยเราก็จะนำคำพิพากษาเนี่ยไปจด ทะเบียนหย่าฝ่ายเดียวนะครับ โดยใช้คำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาได้นะครับ ถ้าคดีของท่านไม่มีเหตุหย่าทนายกฤษดาแนะนำว่าพยายามเก็บหลักฐานหรือทำให้มันครบองค์ประกอบในการหย่าให้ได้นะครับ การดำเนินการหลังจากที่ศาลตัดสินแล้วเนี่ยก็จะนำคำพิพากษาเนี่ยไปจดทะเบียนหย่านะครับ ก็จะต้องมีพยาน2คนเหมือนกันนะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้า ฟ้องหย่านะครับศาลก็จะ ไม่ได้พิพากษาให้แบ่งสินสมรสเลย เว้นแต่เราจะฟ้องเข้าไปในคดีนะครับ แต่ถ้า มันตกลงกันได้ก็จะประหยัดค่าธรรมเนียมศาลแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็จะประหยัดในส่วนของว่าสินสมรสเป็นอะไรยังไงนะครับ สิทธิการเลี้ยงดูบุตรเป็นยังไงนะครับ ก็การรับรองผลในด้านต่างๆ ก็จะดีกว่า ทนายกฤษดาให้คำแนะนำหรือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเราจะฟ้องหย่าเนี่ยทนายกฤษดาแนะนำว่าให้ฟ้องให้ครบทุกเรื่องนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ 1 หย่านะครับ 2 อำนาจปกครอง 3 ค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับ 4 สินสมรสนะครับ 5 หนี้ระหว่างสมรสแล้วก็เป็น ค่าเลี้ยงชีพนะครับ ถ้ามีรายละเอียดพวกนี้ครบก็จะทำให้กระบวนการดำเนินคดีเนี่ยลดความยุ่งยากในขั้นตอนและก็สิ่งที่จะต้อง เปลืองค่าใช้จ่ายต่างๆนานานะครับทนายกฤษดาว่าแนะนำว่าหากมีความประสงค์จะฟ้องหย่าสามารถปรึกษาทนายกฤษดาได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ